ลัคนาราศีสิงห์ครับมีใครลัคนาราศีสิงห์บ้าง ใครสิงห์บ้างนะครับตอนนี้นะครับ เอฟ ซี ที่เข้ามาทาง YouTube และ Facebook Fanpage ล้นหลามจริงๆนะครับแล้วก็ดีใจมากดีใจมากที่ทุกท่านเข้ามาทักทายนะครับ นะฮะอ้าวสิงห์มาแล้วนะครับลัคนาราศีสิงห์นะ นะครับอ้าว ลัคนาราศีสิงห์ ดาวอังคารที่จะย้ายในวันพรุ่งนี้สิบ พฤษภาคม ส่งผลอย่างไรกับชาวลัคนาราศีสิงห์ดาวอังคารนั้นมาจากเรือนพันธุนะครับของชาวลัคนาราศีสิงห์ นะครับแล้วก็มาจากเรือนเขาเรียกเรือนสุภะนะครับหมายถึงความสำเร็จความโชคดีสิ่งที่ดีต่างๆนะครับแต่แต่นะฮะแต่ ดาวเนี่ยมันไปมีองศาเป็นนิจแล้วก็ไปอยู่ในเรือนวินาศ ในคลิปพยากรณ์ก่อนๆหน้านี้ผมได้บอกชาวลัคนาราศีสิงห์ไว้เยอะแยะมากมายกับสิ่งที่ดีสิ่งที่จะได้รับสิ่งที่จะโชคดีต่างๆในครั้งนี้มาฟังเรื่องที่ต้องระวังกันบ้างนะครับชาวลัคนาราศีสิงห์จะมีเรื่องเดือดร้อนจากบุคคลในครอบครัว นะครับจะมีเรื่องเดือดร้อนจากบุคคลในครอบครัวหรือถูกอาจจะถูกผู้หลักผู้ใหญ่ ในครอบครัวไม่พอใจหรือจะมีปากเสียงทะเลาะกันก็ได้ นี่คือปัญหาที่ชาวลัคนาราศีสิงห์จะต้อง เอ่อระวังหรือครอบครัวนำเรื่องเดือดร้อนมาให้คือผมบอกให้ชัดๆเลยว่าผมเพิ่งโพสต์ไปเมื่อไม่กี่ชั่วโมงนี้เองว่าชาวลัคนาราศีสิงห์อ่ะคุณไม่ต้องห่วงเลยนะคือการเงินการทองของคุณน่ะจะดี นะครับการเงินการทองของคุณน่ะไม่ได้มีปัญหาอะไรแต่ถ้าจะเดือดร้อนจะมาจากบุคคลในครอบครัวที่นำความเดือดร้อนความยุ่งยากมาให้ นะครับหรืออย่างน้อยที่สุดอาจจะเสียเงินซ่อมซ่อมบงซ่อมบ้านซ่อมรถซ่อมราอะไรแบบนี้ก็ได้ นะ แต่อีกอย่างหนึ่งนะครับตามหลักเกณฑ์ของโหราศาสตร์แล้วดาวอังคารที่อยู่ในเรือนวินาศตรงนี้นั้น นะฮะต้องบอกว่านะครับ คนในครอบครัวคุณนี่แหละจะนำปัญหาจุกจิกมาให้จนบางทีเราแม่งจะแบบประสาทกินหงุดหงิดอ่ะ เออ นี่แหละนี่แหละชาวลัคนาราศีสิงห์กับสิ่งที่ต้องระวังนะ นะครับผมจะพยายามพูดย้ำบ่อยๆว่าผมได้พยากรณ์เรื่องที่ดีๆเด่นๆไปให้ในคลิปพยากรณ์ก่อนๆหน้านี้แล้วทั้งสิบสองลัคนาราศี ในตอนนี้เราก็มาดูเรื่องที่ต้องระมัดระวังกันบ้างนะนะครับนะนะครับ ฉะนั้นชาวลัคนาราศีสิงห์ถ้าระวังเรื่องนี้ได้นะครับเราก็จะรู้เท่าทันว่า มันจะนำปัญหาจุกจิกมาให้ เราก็จะต้องแก้ปัญหา นะนะครับนะครับชาวลัคนาราศีสิงห์นะดาวอังคารเดินวินาศองศาเป็นนิดนิดคืออ่อนกำลังก็น่าจะส่งผลให้จุกจิกยุ่งยากใจด้วยประการฉนี้แหละ ส่วนเรื่องดีก็พยากรณ์ไปแล้วในคลิปก่อนๆนู้นนะวันนี้ก็มาฟังเรื่องที่ต้องระวังกันบ้างนะครับ ก่อนจะไปลัคนาราศีถัดไปนะทักทาย เอฟ ซี ที่เข้ามาใหม่ก่อนไม่ทักเดี๋ยวก็งอนอีกเออนะฮะคุณโอเล่นะฮะสวัสดีนะฮะสวัสดีครับอาจารย์ลัคนาสิงห์รายงานตัวสวัสดีเลดี้มาม่าบอกว่าสิงห์จริงค่ะอาจารย์ลูกเรื่องลูกป่วยจิตเครียดมากเลยค่ะโอ้ค่อยๆคุยกันนะค่อยๆคุยกันนะ ยุคนนลินสวัสดีค่ะอาจารย์หนูมาช้าแต่ยังมาทันใช่ไหมคะพี่จิกเลิฟค่ะอาจารย์สวัสดีค่ะนะฮะ คุณหนึ่งฤทัยนะฮะจริงค่ะสามีเลยหงุดหงิดนะฮะอืมโถคุณนึกว่าใครคุณสานี่เองนะฮะเอ้าลัคนาราศีต่อ
สำนักมังกรทองนะครับซินแสหมิง เรามีนะครับเลขเบอร์โทรศัพท์มงคลไว้จำหน่ายนะครับให้กับผู้ที่สนใจอยากจะได้เลขเบอร์มงคลเหล่านี้ไว้ใช้งานเพื่อเสริมความเฮงความปังให้กับทุกท่าน เบอร์มงคลจะยิ่งเป็นมงคลมากยิ่งขึ้นถ้าเบอร์นั้นเหมาะกับวันเดือนปีเวลาเกิดของเราท่านใดสนใจนะครับติดต่อรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ ไลน์ Official ไอ ดี at masterming หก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  ขอให้โชคดีทุกท่านครับ